เด็กชนบทในยุค 90พ่อแม่ทำนาเนาะก็มีปัญญาส่งได้แค่ป.6 ป.6 นี่คือเต็มที่แล้วพี่น้องในครอบครัวเรียนจบป.6 เหมือนกันหมดทุกคนมีพี่ชายใหญ่ถ้าไปจบแค่ป.4 สิ่งที่เราพึ่งพิงได้ก็คือวัด ในหมู่บ้านอะไรเงี้ยก็อาศัยพึ่งพิง ไปเที่ยววัดเป็นที่สถานที่เริงรมย์ <laughs> เริงรมย์คือที่ท่องเที่ยวของเราคือวัด เป็นที่มีของกินอร่อยๆก็คือวัด <laughs> พอจบป.6 แล้วก็ อยู่บ้านสักพักหนึ่งเขาก็นิยมบวชกัน เด็กสมัยนั้นบวชกันก็อายุ13 14 14 13 13เนี่ยออกเรียนป.6 มันก็12แล้วนะ12 13กว่าก็บวช ผมก็บวชไม่ได้บวชเหมือนคนอื่นนะที่ว่าบวชแล้วไปสวดไปอะไรที่อยู่กับวัดอย่างนั้นนะไม่ใช่ผมไม่ได้บวชแบบนั้น พอบวชเสร็จอาจารย์ที่พาไปบวชพระครูกันตศีลวิวัฒน์อาจารย์แปรนี่เลยพาผมเดินไปบวชที่วัดถลุงเหล็ก ที่วัดถลุงเหล็กก็ไปบวช มาปุ๊บท่านก็เอาผมไปฝากไว้ที่ วัดที่อยู่ในอำเภอที่เขาจัดสนามพระทุกวันเนี่ยเขาเรียกวัดแก้ว ฝากอาจารย์เพียรไว้ฝากให้ เหมือนจะฝากเรียนเหมือนจะฝากเรียน ผมก็ได้เรียนหนังสืออยู่ในวัดเนี่ยร่วมปีนะ7 เดือน 8 เดือนผมก็ไปมาทั้งสองวัดนั่นแหละ ผมก็เลยเป็นเณรที่สวดนั่นสวดนี่ไม่ค่อยได้เพราะอะไร เพราะอาจารย์น่ะ จะเอาหนังสือมาให้อ่านทุกคนเณรสมัยก่อนเยอะสมัยก่อนก็เหมือนกันหมดเขาคงเหมือนเราแหละ ที่พึ่งพิงที่ดีที่สุดก็คือวัดอะไรที่ไม่เคยเจอ เลยก็มาเจออยู่ที่วัดนี่แหละ ก็อาจารย์จะให้ท่องหนังสือนะอาจารย์เพียรจะให้ท่องหนังสือนวโกวาทพวกนี้เนี่ยพุทธประวัติอะไรเนี่ย แล้วตอนเย็นทุกเย็นเนี่ยเณรทุกองค์อ่ะจะต้องขึ้นไปสอบกับแกทุกวัน สอบกับแกทุกวันเลย เพราะอะไรมันจะได้ความรู้แน่นเรียกความรู้แน่น ก็ประมาณ2 หน้า 3 หน้าต้องท่องให้ได้แล้วก็ไปสอบกับแกลงไปสวดให้แกดูว่าท่องได้ไหมถ้าท่องไม่ได้ก็ลงไปสวดใหม่ท่องใหม่ผมก็เป็นคนที่มีความจำไม่ค่อยดี เป็นคนที่มีความจำไม่ค่อยดีผมก็จะสวดออกเสียงอาศัยขยัน ขยันสวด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 แล้วก็ตอนเย็นมาก็สอบได้อาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรคนไหนที่สวดไม่ได้ก็โดนแบบกว่าจะผ่านนะ3 รอบ 4 รอบ สมัยก่อนนี่การเรียนเนี่ยครูบาอาจารย์จี้ถึงขนาดนั้นนะ จี้ถึงขนาดนั้น มีเณรคนหนึ่งที่เณรเอ๋ เหมือนลูกเจ๊กอะเหมือนลูกคนจีนคนเจ๊กอะขาวๆตี๋ๆสูงๆโปร่งๆก็อายุไล่เลี่ยกันเนี่ย13 <laughs> ประมาณ13 14ก็ เออ เขาก็ไม่สวดนะเขานอนเล่นใต้ต้นไม้ผมก็สวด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 แต่พอไป กับอาจารย์เขาสวดได้อะสวดได้คล่องเลยสวดได้คล่องคนความจำดีความจำดีจริงๆเขาอ่านรอบเดียวแล้วเอามือปิด <laughs> เอาอะไรหนังสือปิดหน้าแล้วก็นอน แล้วก็ลักฟังเสียงผมสวด <laughs> ไอ้ท่องหนังสือพวกนวโกวาทเนี่ย แต่มันมีถึงช่วงหนึ่งต้องไปสอบเขาเรียกว่าสอบนวกะ สอบนวากาศนี่เณรทั้งหมดเลยอ่ะ44องค์จำได้เลย มีเณรกบคนบ้านเดียวกับผมที่ไปพร้อมผมเนี่ยคนหนึ่ง เณรกบก็เด็กๆนะเณรกบก็12 <laughs> ผมก็13ก็ไปสอบนวากาศกันเณร40กว่าคน มีสอบได้ทั้งอำเภอ มีสอบได้2คน มีผมกับเณรวัดอื่นอีก สรุปแล้ววัดนั้นน่ะวัดที่ผมอยู่นั่นน่ะเณรตก20กว่าคนน่ะตกหมดสอบไม่ได้เลย เราอาศัยขยันสวดขยันท่องอ่ะก็สติปัญญาไม่ค่อยเฉลียวฉลาดเท่าไหร่หรอก แล้วก็คนนี้ประจำปีก็ต้องมาสอบนักธรรมผมก็สอบผ่านมาสอบที่วัดสิงห์คูยาง ก็สอบผ่านก็ได้นักธรรมตรีมา แล้วก็พออายุเริ่มเยอะ ก็บวชมาโอ้เกือบปีเนาะจาก13 14 14กว่า14ก็สึกมา พอสึกมาผมก็อยากร่ำเรียนสมัยก่อนนี่การร่ำเรียนนี่เป็นอะไรที่ยากมากสำหรับคนไม่มีตังค์อ่ะ เป็นอะไรที่ยากมากถ้าใครได้เรียนในยุคผมนะได้ดิบได้ดีทุกคน มีคนหนึ่งเป็นเพื่อนกันในเรียนห้องเดียวกัน เมื่อก่อนนั้นเป็นปลัดนะปลัดเสือเดี๋ยวนี้เขาว่ามันเป็นนายอำเภอไปแล้วเป็นนายอำเภอไปแล้วนะตอนเนี้ยรุ่นเดียวกันเรียนหนังสือห้องเดียวกันนั่งโต๊ะติดกัน ก็ไม่ได้ฉลาดกว่าผมเท่าไหร่หรอกก็ฉลาดกว่าผมสักนิดนึงแต่อาศัยว่าพ่อแม่มีตังค์ส่งเสริมให้ลูกเต้าร่ำเรียนแล้วก็อีกคนนึงเป็นทหารเป็นยศนายพันไปเลยตอนเนี้ย ยศนายพันบ้านอยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่หรอก ใครที่เรียนในยุคนั้นน่ะได้ดีทุกคนอีกคนนึงเป็นปลัดอำเภออยู่ทำงานอำเภอเมื่อก่อนอยู่ลำลายตอนนี้อยู่เปล่าไม่รู้ชื่อยุทธ ผมก็พยายามนะพยายามจากความพยายามที่เราจนนี่แหละเราไม่มีพ่อแม่ไม่ได้ส่งเสริม คือจนมันจนได้ทั่วถึงกันหมดอะคือคนมีก็คือคนมีไปเลย <laughs> คนมีไร่มีนาเยอะอะไรเงี้ยคือคนมีไปเลย ก็ ผมก็สึกออกมาแล้วนะก็ช่วยบ้านทำงานบ้านก็แล้วก็แก๊กไป ก็อยากเรียนศึกษาผู้ใหญ่สมัยก่อนเขาไม่ได้เรียกศึกษาผู้ใหญ่เขาเรียกว่าเรียนภาคค่ำ ก็ต้องไปทุกวันนะต้องไปทุกวันเริ่มเรียนเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้สมัยก่อนเรียน บ่ายสองมั้งผมก็ขี่จักรยานจากบ้านไปอำเภอประมาณ10 โลนี่เนี่ยประมาณ10 โลขี่จักรยานนะสมัยก่อนก็ขี่จักรยานคันใหญ่ๆไป เด็ก13 14นะ ผมก็ไปเรียนได้ประมาณ ต้องเรียนทุกวันนะไปเรียนได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันไม่ไหวขี่จักรยานไม่ไหว เหนื่อยแล้วก็ทำงานบ้านด้วยอะไรด้วย ก็เลยไม่ได้เรียน กว่าจะผ่านชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่งมาได้นะคนเราเนี่ยโอ้โห พอไม่ได้เรียนปุ๊บ ก็อยากทำงานก็มีคนมารับคนงานทำพลอยอยู่ที่สุพรรณแถวๆสามพรานน่ะ ผมก็พยายามขอพ่อขอแม่จะไปกับเขาเขารับไปฝึกหัดกินอยู่เขาเลยอะ ก็ สรุปแล้วพ่อแม่ไม่ให้ไปผมจะไปอะโดนพ่อแม่ตีต่างหาก <laughs> โดดลงบ้านแทบไม่ทันเลยจะไปทำงานไม่ได้ไปพ่อแม่ไม่ให้ไปก็ให้ช่วยงานอยู่บ้านตักน้ำหรือทำอะไรเกี่ยวกับในบ้านน่ะ เริ่มเป็นหนุ่มน้อยๆแวงหนุ่มน้อย แวงหนุ่มน้อย พอดีว่า ตาเป๋คนฝั่งฟากห้วยเขาหาคนงานให้คนที่อยู่สามพราน อยู่สามพรานก็ เขามารับคนงานคนบ้านเราก็ไปเยอะ ไปเยอะเลยไอ้โม่งไอ้โลดผู้หญิงไปประมาณ 6-7 คนน่ะผมก็ เก็บเสื้อผ้าได้ไม่ให้พ่อแม่รู้หรอกโดดขึ้นรถไปเลย โดดขึ้นรถไปเลยแล้วไปเจอสภาพยังไงไม่รู้ไหมทำตอนนั้นทำพวกเครื่องประดับอะพวกแหวนแล้วก็ชุบคอมเมียมอะไรเนี่ยพวกแหวนพวกกำไลพวกสร้อยอะไรเนี่ยต้องเชื่อมออก <laughs> เนี่ยเขาให้กินข้าวสองคาบวันหนึ่ง ข้าวเช้ากินตอน 5 โมงเช้า ข้าวเย็นกินตอน 5 โมงเย็นแล้วก็ รอบดึกอาจจะเป็นถั่วเขียวต้มน้ำตาล แค่นั้นแหละ เลิก 4 ทุ่ม ได้เดือนเขาให้เป็นเดือนเดือนละ600 บาทหยุดวันอาทิตย์1 วันเฉลี่ยแล้วก็ตกวันละ20วันละ20ผมพร้อมกระลองกองเลย ในวันละ20ก็ผมชอบมากเลยกินอันไหนนมที่เป็นถุงอะสมัยก่อนถุงละ3 บาท มีตังก็ไปซื้อกินทีละถุง <laughs> มีตังซื้อกินทีละถุงโอ้ ลำบากคนก็ไปกันเยอะ เห็นคนเก่าๆเขาได้เงินเดือน 1,600 โอ้ยทำไมได้เยอะขนาดนั้นได้เงินเดือน 1,600 อะ โอ้ได้เงินเดือนเป็นพันเลยเว้ย พอ เขาไอ้กลับบ้านนะกลับบ้านเขาก็ไปบ้านกัน ผมก็ ไม่ไปอีก พอดีว่ามีโรงงานหนึ่งมารับคนงาน ตามหมู่บ้านคราวนี้ไปกันอีกผู้หญิงผู้ชายอะประมาณ 6-7 คนละผมมีบัตรประชาชนแล้วตอนนี้หน้าประมาณ 15-16 แล้วเลย บัตรประชาชน ปึ๊บก็ไปคราวนี้เขาให้เงินเป็นรายวันวันละ45 บาทแต่ยังดีได้กินข้าว 2-3 คาบ อยู่ท่าพระอันเนี้ยอยู่ท่าพระ พวกที่ทำงานด้วยกันก็พาไปเที่ยว เดอะมอลล์ท่าพระอันนี้ทำโรงงาน ที่นอนในนั้นเลยเป็นโรงงานเหมือนใบมีดอะใบมีดของพวกเครื่องจักรอะใบมีดพวกกบสายไม้อะไรพวกเนี้ย ก็ทำได้อยู่นานอยู่นานเลยแหละ จนอายุได้17นั่นละมั้งอยู่เป็นปี2 ปีนั่นแหละอยู่17พอได้17ปุ๊บก็ มีคนแถวบ้านเขาไปทำงานอยู่ที่บางบอนนะ อยู่ที่บางบอนก็ พ่อแม่ก็ยังไม่แก่นะตอนนั้นนะ ก็ทำงานอยู่กรุงเทพพ่อแม่ก็ไปขายของขายนมจีนบ้างอะไรบ้างเนี่ย ผมก็ไปอยู่กับเขาอยู่กับพ่อแม่ไปสมัครงานโรงงานทานตะวันทำกล่องเครื่องกล่องดนตรี เข้าครั้งแรกได้วันละ75 บาท ได้เยอะได้75 บาทแต่ต้องกินข้าวเอง กินข้าวเองแล้วก็ ช่องห้องเช่าเองก็อยู่กับพ่อกับแม่ไป จน จนนานอะบริษัทหนึ่งเขารับคนงานอันนี้เงินเดือนดีเป็นรายวันมีโอทีดีอะแล้วโรงงานเก่าไม่มีโอที คราวนี้มาสมัครโรงงานรองเท้าบริษัท UN อยู่ซอยเขาเรียกซอยรวมเพศอยู่บางบอน ก็ไปสมัครเข้าครั้งแรกก็ได้80 บาท ทดลองงาน3 เดือน 3 เดือนแล้วคราวนี้ก็ ขยับเป็นค่าแรงขั้นต่ำรู้สึกว่าค่าแรงขั้นต่ำประมาณ102 บาทไหม102 บาทค่าแรงขั้นต่ำประเทศไทย102 บาท ก็ทำอยู่หลายปีจนมีแฟนนะจนมีแฟนโอ้ได้ดี วีคหนึ่งได้3,000 กว่าบาทจากวันละ100 กว่าบาทอะวีคหนึ่งได้3,000 กว่าบาท โอ้โอเยอะทำโอ3 ทุ่ม 4 ทุ่มทุกวัน ทำได้ดีเลยแหละจนซื้อทองซื้ออะไรเต็มตัว <laughs> ตอนนั้นนะพอมาได้เมียไม่รู้ทองหายไปไหนหมด <laughs> กว่าจะมาสู่ชีวิตทุกวันนี้คนเรานี่ผ่านอะไรมาเยอะเยอะมากๆเยอะมากๆคราวนี้ก็ กลับมาอยู่บ้านพี่ชายตาย กลับมาอยู่บ้านคราวนี้ผมก็ขึ้นไปกรุงเทพเป็นครั้งคราวไปหาขายของไปหาขายของอยู่บ้านก็ไม่ค่อยมีเงินใช้ ก็ไปขายของขี่ใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์ขี่รถไปวางขายตามซอยวัดกำแพงพระหลวงพ่อไปอย่างเงี้ยพระราม2แล้วก็แถวๆที่อะไรนะ ที่บางบอนวงแหวนตะวันตกอะไรขี่ขายแล้วก็มาขายที่ตลาด สุขสวัสดิ์มีเที่ยวหนึ่งเป็นวันลอยกระทงผมจำได้เป็นวันลอยกระทงแฟนผมไม่อยู่หรอก แฟนผมไม่อยู่หรอกค่าแรงขั้นต่ำตอนที่ผมออกจากโรงงานมาวันละ126 บาทคือขั้นต่ำสูงสุดในขณะนั้น126 บาท ผมเอาของมาขายอ่ะผมจะขายอย่างนี้ของอ่ะ50 บวก 9 50 บวก 9หมายถึงว่าผมซื้อมา50 บาทผมจะขาย109 บาท109 <laughs> บาทซื้อมา10 บาทก็ขาย29 บาท20 บวก 9คือเขาขายกันอย่างนั้นนะเขาขายกันก็ยุคนั้นเป็นยุค ของวิทยุสแกนแล้วก็มีหูฟังรับมาตัวละ4 บาทก็มาขาย20บางทีหูฟังเกาหลีเขาเรียกหูฟังเกาหลีจะนิ่มๆฟังแล้วเสียงมันสตูดิโอใส่หูอ่ะอันนี้ขาย130รับมาประมาณ30 บาท ก็ขายได้ดีอ่ะได้ดีเลย มีก็ขายได้วันละพันกว่าบาทกำไรครึ่งนึงกำไรวันละ400 500ยุคนั้นน่ะถือว่าได้ดีนะ ถือว่าได้ดีเลยแหละมาขายงานตลาดสุขสวัสดิ์เขาเก็บค่าที่ วันละ100เป็นวันลอยกระทงตอนนั้นเนี่ยวันลอยกระทงผมขายคนเดียว เลยโอ้ยของผมมาหมดแผงขายดีไม่ดี หมดแผงแบบบางบางเลยของอ่ะ ขายอยู่ที่ตลาดสุขสวัสดิ์อ่ะตอนนี้เขาว่าเป็นตลาดใหญ่มาตรฐานเลยนะผมไม่ได้ไป20 ปีแล้วมั้ง ขายนับเงินไม่ทันเอาใส่ช่องแบงค์500สมัยก่อนแบงค์พันไม่มี500แบงค์100แบงค์20เนี่ย มาเทอยู่ห้องมาเทอยู่ห้อง ก็ ซื้อเบียร์ไปขวดหนึ่งเบียร์อะไรไม่รู้ในห้างมันเป็นรูปหัวสิงห์หรอกหัวสิงห์มันเป็นยี่ห้ออะไรไม่ของพวกฝรั่งอะเบียร์แบบเราไม่รู้จักอะเรารู้จักแต่ไอ้สิงห์ รู้จักแต่สิงห์กับอะไรไม่รู้ตอนนั้นช้างยังไม่มีเลย ก็ เอาจิบไปด้วย จิบเบียร์ไปด้วย พอจิบเบียร์ไปก็นั่งนับตังค์วันนั้นน่ะได้ 7,000 บาทในยุคทองบาทละ 5,000 6,000 ขายของวันนั้นน่ะ ซื้อทองได้บาทหนึ่งเลย <laughs> ซื้อทองได้บาทหนึ่งเลย พอดีว่าแฟนผมไม่ขึ้นมาอีกนะผมก็เลยคิดถึงแฟนก็เลยต้องกลับมาอยู่บ้านกับแฟนมาทำพลอยทำแมกกาไซต์อะ ทำแมกกาไซต์ก็เก็บเงินกันได้สัก เงินสดสัก8-9 หมื่นแล้วก็ซื้อของไว้รวมๆสักแสนกว่าบาทก็มาทำบ้านกัน มาทำบ้านถ้าไม่กลับมาก็ไม่รู้จะเป็นอะไรเป็นเถ้าแก่ไปแล้วมั้งขายได้วันหนึ่งไม่ใช่น้อยๆวันธรรมดาขายได้ 2,000 ก็กำไร 1,000 ถ้าวันเทศกาลอย่างเงี้ยขายได้ 6,000 7,000 อ่ะสมมติว่า 7,000 ก็กำไร 3,500 คิดว่า 3,500 ในยุคทองบาทละ6,000 โอ้ คือกลับมามันก็ถือว่าโอเคนะช่วงนั้น พลอยแร่แมกกาไซต์ก็ราคาดี เราก็ได้เถ้าแก่ดีด้วย ก็มีเงินสร้างบ้านตั้งแต่ยุคนั้นแหละ ผมก็กลับมาอยู่บ้านช่วงนั้นเนี่ยช่วงปีประมาณ37ประมาณ37แล้วก็มาขุดลูกปัด อยู่2 ปีมั้ง ทำพลอยไปด้วยแหละทำพลอยไปด้วย ตอนเย็นๆพอเลิกพลอยปุ๊บ 3 โมงเย็นเนี่ยผมเลิกงานแล้วปุ๊บผมก็จับชะเลง <laughs> จับจอบแล้วก็ปุ้งขี่สมัยก่อนก็ขี่จักรยานไปขี่จักรยาน ลงทุนตอนนั้นไม่มีจักรยานลงทุนไปซื้อจักรยานคอห่านเลย ลงทุนไปซื้อจักรยานคอห่านคันนึง <laughs> ขี่ไป ขุดของเก่าเนาะ แล้วคราวนี้ก็มาซื้อมอเตอร์ไซค์มาซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่คันหนึ่ง ตอนนั้นขายเส้นหนึ่งกันผมขายเต็มที่ได้ 4,000 กว่าบาทนะหยกมีหยกอยู่20 เม็ดเนี่ย หยก20 เม็ด เม็ดส้มนี่ไม่ค่อยมีราคานะลูกลมก็ไม่ค่อยมีราคา มันมีราคาคือหยกกับหลอดแล้วก็เฟิร์มสมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้เม็ดส้มคอนึงยังว่ากันเป็นหมื่นนะเม็ดส้มอ่ะเขาเรียกเกลเนียนน่ะ พวกสำริดพวกอะไรเนี่ยไม่มีราคาผมไม่ได้เคยขายเลยนะกำไรสมัยขุดมาได้เป็นแขนน่ะเต็มแขนเงี้ย มีกระดูกเสียบพร้อม ก็ไม่เคยขายก็เอาไปกองไว้ แถวแถวไอ้ศาลพระภูมิพวกเหล็กมันจะมีพวกง้าวมีอีดาบ มีมีดสั้นมีหัวธนู พวกเนี้ยแล้วก็เอาไปกองไว้แถวแถวไอ้แถวแถวศาลพระภูมิแถวแถวที่เขาขุดกันน่ะ ก็ขุดหลุมหนึ่ง50 บาท ก็ คือเจ้าของที่เขาให้ขุดนะหลุมละ50 บาท ผมก็ขุดโอ้ได้ของเยอะผมก็ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปอยู่นี่เนี่ย ผมเคย กำไรหยกอันนึงมันหัก เขาขุดหักผมขอซื้อเขา เท่าไหร่200 บาท <laughs> กำไรหยกหัก ขอซื้อเขา200 บาทเขาขายผมมีคนมาถามซื้อผมขายให้เขาไป500 บาทแต่เป็นหยกขี้ควายหยกแท้แต่ว่ามันไม่สมบูรณ์ขายเขาไป500 บาทคิดว่ากำไรหยกขายไปแค่500 บาท คราวนี้มาขุดครั้งหนึ่งขุดเข้าหุ้นกับน้องเขยขุดเข้าหุ้นกับน้องเขย ขุดริมแดนพอผมก็เลยขุดเองขุดไปเจอแผ่นใหญ่ขนาดเนี้ยใหญ่เบ้อเร่อเลย พอค่อยขุดไปขึ้นมาเป็นหยก ทั้งวงอะเขียวปึ๊ดเลย โอ้โห ตั้งแต่ขุดมาเพิ่งได้กำไลหยกแบบใหญ่และหนา นี่ผมก็เอามาล้างทำความสะอาด โอ้หยกสวยแล้วขัดเบาๆให้มันขึ้นเงาหน่อยแล้วให้แฟนใส่สมแบบไม่หักไม่แตกเลยมีวงเดียวนั้นนะไม่หักไม่แตก แฟนใส่อยู่ประมาณเป็นปีอะใส่เป็นปี แต่มันเป็นของหุ้นเนาะถ้าเป็นของผมเองผมก็ไม่อยากขายหรอกเป็นของหุ้น คนขุดด้วยกันคนหนึ่งชื่อตะเภา แกให้ผม 4,500 วงนั้นเนี่ยคือเราไม่รู้จะเรียกเท่าไหร่อะไรไงแกให้ 4,500 ก็เอาเนาะก็เอา ก็ขายได้ 4,500 ก็แบ่งตังค์ให้น้องเขย 2,000 2,200 มั้ง 2,200 2,300 นี่แหละแบ่งกันคนละครึ่งอ่ะ โอ้โหน่าเสียดายวงนั้นน่ะ หนาๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยกำไลหยกนะ เส้นสุดท้ายที่ผมขุดแล้วขายอ่ะผมกะว่าจะไม่ขายแล้วกะว่าจะไม่ขายแล้วก็ นี่เต็มคอยาวขนาดนี้ เดินไปตลาดนัดเคเลนไปเที่ยวตลาดนัดเคเลน มีคนหนึ่งสูงๆใหญ่ๆแต่งตัวภูมิฐาน นมมานี่ ขายไหมลูกปัดน่ะ นี่ผมขายแพงนะ <laughs> ขายแพงนะ ผมบอกแกไป ผมก็นึกขึ้นได้ตอนผมขายกำไลหยกผมก็นึกได้ครับว่า 4,500 4,500 ลดได้ไหม ลดไม่ได้ครับผมไม่ลดแล้วผมเอาราคานี้เลยแกไม่มีตังค์หรอก แกพาผมไม่รู้ผมเชื่อใจแกได้ไปมากับพี่แป๊บนึงผมขึ้นรถไปกับแก แล้วก็ขี่เข้ามาในซอยวัดกำแพงแกไปยืมตังค์เพื่อนแกให้ผม 4,500 แล้วแกก็เอาผมเนี่ยมาส่งที่ตลาดนัดเคแลนด์เหมือนเดิม พอมาถึงกลับมาถึงบ้านนะลูกเมียยังไม่รู้เลยจะไม่รู้ผมมีตังค์ตั้ง 4,500 ลูกเมียยังไม่รู้เลย คนแก่ชอบนั่งอยู่หน้าร้านค้าซุ่มอยู่หน้าร้านค้าผมก็ซื้อ ป้าอยากกินอะไร กินเหล้าไหม ผมก็ซื้อเหล้าให้กักหนึ่งมัน15 บาทมั้ง ขวดหนึ่งมันไม่แพงขวดหนึ่งมันแค่ไม่ถึง50-60 บาทขวดใหญ่อะ กักหนึ่งประมาณ15เลยไปเต็มที่เลยนึกราคาไม่ออก แจกเหล้าใครกินเบียร์เลี้ยงเบียร์ <laughs> ทุกคน รวยมาจากไหน <laughs> รวยมาจากไหน ผมก็เอาหมดไม่กี่บาทหรอกเลี้ยงคนแก่แถวหน้าร้านค้าหมดไม่กี่บาทผมเอาตังค์ให้แฟนผม 4,000 ผมก็เก็บไว้ 500ไม่ถึง500เพราะเลี้ยงเหล้าประมาณหมดประมาณไม่ถึง200 100 กว่าบาท คนแก่ 4-5 คนกินเหล้าขาว นี่แหละประสบการณ์การได้ขุดของเก่าของโบราณสนุกดีครับนึกถึงอดีตอยากขุดนะแต่ตอนนี้กำลังมันไม่มีเหมือนเก่าแล้วสิ อ่ะมีเรื่องอะไรมันๆก็มาคุยสู่กันฟังนะสวัสดี